อยู่ดีๆ ธนาคารโทรมาทวงหนี้บัตรเครดิตค้างชำระสามเดือน งงมาก เรื่องของเรื่องก็คือเมื่อประมาณ สองสาม วันก่อนค่ะ หนุนเลื่อนฟีดใน TikTok แล้วก็ไปเจอคลิปเจ๊จอยดาว TikTok ที่ ลูกสาวเขาลงนะคะว่าประมาณแบบโดนธนาคารทวงหนี้บัตรเครดิตกสิกรประมาณ เจ็ดหมื่น เอ่อแล้วก็เขาก็เล่านู่นเล่านี่แล้วก็โอ้เราดูเฉยๆก็ไม่มีอะไรแต่ว่าเขาบอก ตรงแปลกตรงที่ว่าทำไมเขารู้ชื่อนามสกุลอะไรของเราคือรู้ข้อมูลของเราทั้งหมดเลย แล้วเมื่อกี้สดๆร้อนๆเลยนะคะหนุนมีเบอร์เป็นเบอร์แบบแปลกอะไรเงี้ยค่ะโทรเข้ามาหนูก็ไม่ได้เอะใจอะไรเพราะว่าปกติแล้วเวลาสั่งของก็จะมีพวกพี่ขนส่งหรือว่าสั่งอาหารก็จะมีพวกพี่ไรเดอร์เป็นเบอร์แปลกๆอะไรเงี้ยโทรมาแล้วก็รับสายปกติ ก็โทรมาประมาณแบบฮัลโหลครับพูดแบบฮัลโหลครับฮัลโหลครับประมาณสองรอบแล้วก็เงียบไปแล้วก็บอกใช่คุณพัชมนหรือเปล่า ก็คือปกติแล้วอะหนูนะไม่ใช่ชื่อพัชมนนะแต่ เอ่อถ้าเป็นการเขียนคำไทยอะชื่อหนูมันอ่านยากเพราะว่ามันเป็นการลูกเล่นล้อเรือล้อเรือทอทงกะลันอะไรแบบเนี้ยก็คือแบบเอ่อเป็นชื่อแบบสมัยใหม่ก็คือเพิ่งไปเปลี่ยนมาอะไรแบบเนี้ยค่ะเวลาคนอ่านอะส่วนใหญ่จะเรียกหนูว่าพัชมนยกเว้นคนที่เขามีแบบข้อมูลเราจริงๆอย่างธนาคารอะไรพวกเนี้ยเขาก็จะมีเป็นภาษาอังกฤษกำกับอะไรแบบนี้ใช่ไหมเขาก็จะอ่านที่ภาษาอังกฤษแล้วก็อ่านชื่อหนุนถูกซะส่วนใหญ่ถ้าเป็นพวกเอ่อ เป็น call center ของธนาคารจริงๆอะไรประมาณนี้ค่ะ เราก็รับเสร็จปุ๊บเราก็บอกว่าอ๋อใช่ค่ะเพราะว่าเราก็ไม่ยังไม่ได้เอะใจอะไรบอกว่าลูกค้ามี ยอดค้างชำระของบัตรเครดิตกสิกรสามเดือนแล้วอะไรประมาณนี้ค่ะหนูก็เลยบอกว่า หนูไม่มีบัตรเครดิตกสิกรนะคะ แล้วเขาบอกว่า ไม่มีได้ยังไงครับ คราวนี้แหละหนุนก็เลยรู้เลยว่าโอ้พี่มิตรแน่นอนแล้วก็ข่าวต่างๆอ่ะในหัวมันก็รีบขึ้นมาเราก็เลยรีบกดวางสายเพราะว่าเดี๋ยวนี้ข่าวที่เราเห็นเห็นกันคือเวลาเรารับสายเขาแบบนานๆอ่ะกลัวว่ามันจะเป็นระบบแบบดูดเงินในบัญชีเราไปอะไรประมาณนี้ค่ะเราก็เลยแบบรีบวางเลยและสิ่งที่น่ากลัวที่สุดอะข้อมูลส่วนตัวน่าหนุนคิดว่าน่าจะทุกคนอะคือมันไปตกอยู่กับพวกมิจฉาชีพพวก call center แก๊ง call center อะไรแบบเนี้ยรู้สึกว่าตอนนี้มันไม่แบบไม่ค่อยปลอดภัยแล้ว